สวัสดีครับ อาการช็อตก่อน on นะครับ อาการช็อตก่อน on ใน Samsung S M A ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับ ถ้ามีอาการช็อตก่อน on มา เราจะดูวงจรแบบไหน แล้วก็จะรู้ได้อย่างไงว่าชุดไหนมันช็อตนะครับอันดับแรกเลยคือถ้าเรามีวงจรไม่ว่าจะเป็นวงจรอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนนะครับ ให้เราเปิดวงจรวิวบอร์ดขึ้นมา อาการช็อตก่อน on อันดับแรกเลยคือมันก็จะมีอยู่สองลายวงจรที่มันจะช็อตก่อน on ได้ นั่นก็คือ V แบตเตอรี่นะครับ ก็คือ V แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ connector แบตเตอรี่ V แบตเตอรี่ connector แบตเตอรี่มันวิ่งไปไหนบ้างอ่ามันก็จะวิ่งมาจาก connector แบตเตอรี่ปุ๊บ มันก็จะมาอีกด้านหนึ่งของบอร์ดโอ้มาที่จุดจุดนี้นี่มีอะไรบ้างเนี่ยมี C มี C มีเนี่ยข้าม R มี C มี R ข้าม R มาก็จะมาที่ ไอ ซี ชาร์จตัวนี้อ่านะครับ อันนี้คืออาการช็อตก่อน on ของ V แบตเตอรี่ แล้วอีกลายหนึ่งถ้ามันช็อตก่อน on เสียบสาย power supply เข้าไปปุ๊บ มีอาการกินกระแสเลย สิ่งที่มันจะช็อตได้ก็คือมีกลุ่มนี้ เห็นไหมครับเนี่ยมีชุดนี้ มีชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ นี่คืออาการช็อตนะครับ ชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้ที่ฟิบแฟบฟิบแฟบอยู่เนี่ยแล้วก็ชุดนี้นะครับนี่คือ Samsung A ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับ อาการช็อตก่อน on นะครับ ดูได้เลยนะครับ ก็จะมี V แบตเตอรี่แล้วก็มี V แบตนะครับ V แบตเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเขาก็จะเรียกว่า V main นั่นเอง V main นะครับ เราก็ทำการวัดดูเลยสองลายนี้ลายใดถ้าลาย V แบตช็อตเราก็ดูว่าลาย V แบตเนี่ยมันวิ่งไปไหนบ้าง ถ้าลาย V main ช็อตหรือว่า V แบตช็อตเนี่ยเราก็ดูเลยว่า V แบตเนี่ยมันก็จะไปเลี้ยงทั่วบอร์ดเลยเนี่ยเลี้ยงชุดนี้เลี้ยงชุดนี้เราก็ดูว่าอุปกรณ์ตัวไหนที่มันเสียหายอยู่ด้วยการกระแทกไฟเข้าไปนะครับลมควันด้วยยางสนกระแทกไฟเข้าไปเลย เราก็จะรู้ว่าอุปกรณ์ชุดไหนที่มันเสียหายอยู่นะครับ ถ้ากินกระแสสูง ถ้ากินกระแสสูงเลย ถ้ากินกระแสสูงเลยเนี่ยส่วนมากจะเป็น สี่ ช็อตนะครับ ถ้ากินกระแสกลางนะครับกลางๆเนี่ย ก็จะเป็น C เหมือนกัน C รั่ว ยังไม่ถึงกับช็อตนะครับรั่ว leak แล้วก็ ไอ ซี นะครับ ถ้ากินต่ำๆเลยนะครับกินต่ำๆเลยเนี่ย ในวงจรภายในเม็ด ไอ ซี เนี่ย ช็อตอยู่นะครับภายในเม็ด ไอ ซี เนี่ยช็อตอยู่ ครับ บางครั้งก็จะกระแทกไฟหาไม่เจอไม่เจอตัวร้อนนะครับนะ เจอตัวร้อนเราต้องพึ่งพาอาศัยเทคนิคว่าดูว่าการกินกระแสมันกินอยู่ที่เท่าไหร่นะครับกินกระแสก่อน on นะครับในชุดนี้ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของกินก่อน on ในรุ่น A Samsung A หนึ่ง ศูนย์ A ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับ เอ ศูนย์ หนึ่ง สาม นะนะ ลองไปดูนะครับถ้าใครเจออาการช็อตก่อน on ของรุ่นนี้เครื่องเปิดไม่ติดอยู่เนี่ยเอาเทคนิคของผมเนี่ยไปใช้ดู นะครับสวัสดีครับ